ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะวันนี้เราจะไปไหนพี่ก้อง
สารคาม
วันนี้จะไป พยัคฆ์มหาสารคามนะครับตอนนี้พวกเราก็กำลังเดินทางนะครับ นี่จะเป็นน้องสแตมเด้อ วันนี้รถของเรามีใครนั่งไปด้วย
มีน้องสแตมค่ะ พี่ก้อง พี่โบ๊ทผู้จัดการ พี่อาร์ม พี่น้ำนะคะ น้องคอปเตอร์
นี่นะ
น้องเจ้าหญิงลีโอนะคะ อยู่ในรถอยู่นะ
มาเรายังไม่เฉลยนะฮะเราจะยังไม่เฉลย
คันนี้ก็พี่แหลม
น้องคอปเตอร์นั่งข้างในคอปเตอร์
คันนี้ก็พี่แหลมครับคันนี้พี่แหลม
อันนี้ก็พี่แหลมนะครับ นี่นะฮะอันนี้นะตอนนี้ก็เป็นบ่ายโมงครึ่งแล้วเฮาก็จะพากันออกเดินทางแล้วเด้อครับ นี่นะ ทีมแดนเซอร์มาครบหรือยัง
กำลังตามครับเหลืออยู่3คนครับสวัสดีครับ
เหลือใครบ้างที่ยังไม่มา
เหลือพี่กีตาร์มาแล้วแหละครับแต่ว่า
เอาพี่กีตาร์มาแล้ว
ใช่ใช่แล้วก็อาร์ตคอปเปอร์ครับ
ทีมแดนนะคะวันนี้เราก็จะไป3คันเหมือนเดิมนะก็จะมีรถบอสแล้วก็รถทีมงาน2นะคะ กสิภาพไปเบิ่งพี่เจนี่มาไปเนาะ พี่เจนี่ทำอะไรอยู่
กำลังจะปวดสิว
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับพจก คุณพจกนะฮะวันนี้
สวัสดีครับ
เราก็จะเดินทางไปที่สารคามนะครับ
ใช่ครับหน้าว่าการอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับกับคอนเสิร์ตโตเกียวเต็มวงครับพี่น้องครับเวลา 4 ทุ่ม 15หอดเที่ยงคืน15ครับเจอกันแน่นอนครับ
เจอกันนะครับทุกคน ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลครับ มาเบิ่งกันได้เด้อ น้องน้ำก็นั่งรอในรถแล้วนะคะ ในรถก็ยังจะไม่มีใครนะมีน้องน้ำนะคะ เมื่อกี้กับบึ้งผ้ากันกี่เขาอิม กับน้องสแตมกับน้องน้ำ
ใช่ค่ะไปกินข้าวมา
แล้วก็น้องลีโอ คอปเตอร์มาทักทาย FC หน่อยครับ วันนี้เจอกันที่ไหนน้องคอปเตอร์
ของ โอ้สปอทางค่าย FC เนาะ
นี่นะ คอปเตอร์ซื้อหยัง ไปกินแล้วล่ะ
กินแล้วกิน
คืออะไรนี่ข้าวเมาน้องคอปเตอร์กินข้าวเมาเด้อ นี่นะฮะ บนรถก็จะมีน้องลีโอ
นี่นะคะแคบหมูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
แล้วน้องน้ำตาลไปด้วยไหมนี่
น้องน้ำตาลวันนี้นะคะน้องน้ำตาลลา1 วันนะคะเพราะว่าน้องไม่สบายนะคะน้องไม่มีแรงแล้วก็น้องซีแกมนะคะก็ลาพัก1 วันเพื่อดูอาการนะคะเสียงน้องแบบว่า ยังบ่ทันไหนหายดีนะคะก็พักดูอาการถ้ายังไม่ดีขึ้นก็จะได้ไป เจาะดูก้อนเสียงนะคะ
ใช่แล้วค่ะ น้องสแตมโอ้น้องซีแกมก็จะได้พัก2 ถึง 3 วันนะครับ พี่น้ำได้ยังกิน พี่น้ำก็ได้บักแตงโม
โอ้น้ำมา
แตงโมหวานหวานๆเย็นๆชื่นใจมาแล้วค่ะ
แตงโม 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 แตงโมลูกกระโตแล้วนานจะรับประทานถูกอกถูกใจ
โอ้ยผ่านไหมน้องลีโอ
ผ่านไปเลย
สิมากินข้าวกลางดงกลางทางสิเดราพี่ลาน้องนะครับ ผมตอนนี้เขาสิได้เดินทางแล้วนะครับ ผม
ไอ้กล่องของเรามาทานเด็กกินเข่าอยู่เด้อ
ก็สิได้ซ้อมบทไปน้ำทางนะครับ ผมเพราะว่าตอนนี้บทผมเพิ่งออกสิได้เป็นผู้ยีเบิร์นะครับ ผมแทน
หมูหยังหมู20
36
อันนี้น้องน้ำอาจจะได้เป็นนางเอกก็เป็นได้นะครับทุกคนนี่ฮะลาแล้วนะครับเนี่ยน้องสแตมนะฮะยิงแค้วอยู่ bye bye จ้า
บ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบายนะครับ
คืนนี้เจอกันนะคะอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะคะ จังหวัดมหาสารคามนะคะทุกคน
พูดซ้ำซิมเลย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ